ผู้บ่าวไทยสวัยที
ไปแยกกันอยู่ทางเขาของเจียมกินหน่อยก็พี่บุตรกับแล่นไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทั้งซัมจั๋งไรเดอร์ วันนี้ผมจะพาไปเก็บบรรยากาศ งานพาแลงโขงเจียมนะครับ ซึ่งจะมีทุกวันเสาร์นะครับ ถ้าหากฝนไม่ตก เขาก็จะจัดไปเรื่อยๆนะครับ โดยงานจะเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หากสังเกตนาฬิกาที่หน้าปัดจอรถมอเตอร์ไซค์ผมนะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้ว ก็เป็นเวลาอันสมควรที่เราจะเดินทางไปหาที่จอดรถกันครับ เพราะว่าพาแลงโขงเจียมนี่บอกตามตรงนะครับ คนเยอะมาก อาจจะหาที่จอดยากหน่อยนะครับ ถ้าหากใครมาค่ำๆงานพาแลงโขงเจียมนั้น จะจัดที่ลานชมจันทร์ ริมแม่น้ำโขงหน้าสถานีตำรวจอำเภอโขงเจียมนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ในเขตอำเภอโขงเจียมครับผม ซึ่งเป็นตัวอำเภอเมืองที่มีลักษณะอย่างที่เห็นครับ ที่พักมีเยอะนะครับ อาจจะเต็มในบางช่วงเทศกาลวันหยุดยาวอย่างเช่นวันออกพรรษา เอ้ย วันเข้าพรรษานะครับ อุบลนี่ขึ้นชื่อเรื่องแห่เทียนพรรษาอยู่แล้ว ที่พักอาจจะเต็มได้นะครับ ถ้าใครสนใจมางานพาแลงในช่วงวันหยุดยาวนี่ก็คงต้องจัดเตรียมจองที่พักกันหน่อยละครับ ถ้าหากใครมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่จอดรถ ก็ย่อมหาง่ายกว่า ที่จอดรถยนต์สี่ล้อ แน่นอนครับ เราสามารถหาที่จอด รถมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆงานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่ล้อก็คงต้องจอดอยู่ไกลๆแล้วค่อยเดินเข้ามาในงานนะครับ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะว่าอย่างไรก็ ห้ามใจไว้
ใจ ไว้ไม่ได้
ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายว่ามันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน
แนะนำครับผม
ที่ฉันมีต่อเธอ
บรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ พาแลงโขงเจียม
มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คอเครียแล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันดีจึงได้คอยคอยคอยเจออยู่อย่างนี้แล้วมาบอกก็ตอบให้ฉันตายใจ อยู่ทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงมียืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินบานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนที รักจนใจปี้ป่น เกิดเป็นคนทำตัวไม่จริง ควานมีคูณคู่เรียง ไม่เบือนไม่ยายจากคลองแสนแสบ เดือนเป็นปีล่วงผ่านไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วก็แน่ รักมันดีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งคัน ถึงจะไปไม่กลับ ยังคอยนับคืนวันข้างฟ้า ปาฏิทินดารายังส่งยิ้มมาท่าทางปลื้มใจ โดนตัวเขาไปหมั่นเสียแล้ว ดูแล้วไม่ต้องทำสงสัย ลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่ จากก็หาไม่เจอ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
ได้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 คุณผู้สาวคุณ
โอ้ละน้องบ่รอกันเป็นต่อได้บ่น้อน้อ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงเราเต้นมาตรงมาลงโต๊ะลงทงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์น่ะละเถื่อกะมงละเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงเรามาเต้นมาตรงมาลงโต๊ะลงทงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์น่ะละเถื่อกะมงละเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงเฮ้เฮ้เต้นโดดีดง ลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงมาเห็นหน้ามนต์นะเต้นโดดีดงเฮ้เฮ้เต้นโดดีดงยะ ลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงมาเห็นหน้ามนต์ก็เต้นโดดี No I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อได้บ่น้อครับ
ได้ได้ได้ผู้สาวกลุ่มนั้นว่าได้อยู่ว่าสัน
โอ้ สุดยอดครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณค่ะปรบมือค่ะ มาแล้วมาแล้วสาวงามจากราชวัฒน์อุบลราชธานีค่ะ เปิดวง ส่งนางไห้บูชาคู่ค่ะ ขอเสียงนักดนตรีหน่อยเนี่แหละพี่น้องไว้บนว่าเสียงแค่ยังบ่สิ้นเสียงพินยังบ่ลาเอกลักษณ์คาลำแสดงให้ท่านรับชมเมื่อนี้ลูกหลานวงปองล่างบัวอุบลขอกราบก้มน้อมทรงเป็นแรงใจขออภัยบางที่กรณีได้มีผ่านลูกนี้มีเสตังอิลีเด้อคันทุกทานอนุรักษ์วงปองล่างพื้นบ้านเอาไว้ผู้อีสานเอาโยอีลาโย เรียนเชิญนะคะขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องแขกผู้ไม่เกียรติทุกท่านเด้อลูกหลานนั่งล่ำสิขออนุญาตออกไปโค้งมาผ่อนสารวันน้ำกันมันมวนน้ำกันเนาะบนบ้านเฮาเฮ้ย ออกมาเด้อผู้สาวเด้อผู้บ่าวออกไปเกี่ยวผู้สาวผู้สาวออกไปเกี่ยวผู้บ่าวมาเด้อ สารวันเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าสารวันนะอ่ะสารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าก่อนสารวันเอ้ย อาย่างเป็นวงกลมเด้ออีหลานั่งล่ำผ้าเพิ่นล่ำวงเป็นวงกลม
ถ้าฟังลำแม่ดอกอ้อนี่แหละเนาะบ่เมื่อดอกเนาะ
สารวันสวัสดีครับสารวันสวัสดีค่ะสวัสดีกันก่อนสารวันเอ้
ห่วย สบายดีน้ำในเปียงบัดหามี
ย สบายดีสบายดีขอขอบใจ
มีบ่ ขอขอบใจหลายๆ
เอ๊ะเอ๊ะ อาฟอนเด้อคุณแม่เพชรเด้อฟอนเด้อคุณแม่เพชรอ้าวอ้าวอ้าวสารวันเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าเดิน
เดินหน้าเดินหน้าสารวันอ้าวอ้าวอ้าวสารวันเดินหน้า
สารวันเดินหน้าเดิน
เดินหน้าเดินหน้าสารวันอ้าวอ้าว
เดินเดินไปใส่ยังไงถอยในที่
สารวันถอยหลัง
ถอยหลังเออ
ถอยหลังก็ถอยหลังสารวันอ้าวอ้าวสารวันถอยหลัง ถอยหลังก็ถอยหลังสารวันอ้าวอ้าวสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงความบอก
เตี้ยลงก็เตี้ยลงสารวันอ้าว
โอ้ยเขาบอกค่อยดีไปไหนวะ
อ้าวสารวันลุกขึ้น
เออเออเออ
ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันอ่ะ สารวันขาเดียว
ขาเดียวพอบอก
ขาเดียวขาเดียวสารวันอ้าว
เออ
อ้าวสารวันแขนเดียว
แขนเดียวพอ
แขนเดียวแขนเดียวสารวันอ้าวอ้าวสารวันแจกติ๊บ
แจกเออ
แจกติ๊บแจกติ๊บสารวันเดี๋ยวมาซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เอ๊ะคือบ่เห็นตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เชิญที่ถือข้องได้ดิ
ฮะ มันแมนอยู่กับขันว่าเฮ็ดนี่พิธีพิข้องนี่กลับมาหาลูกหาผัวหาลูกหาเนี่ยนี่สิผิดกันเด้
แมน แมน
ผู้บ่าวเฒ่าสาวไว้ที อินอายุลงไปหาบ่ได้ ดอกก็ตายยกไปเกิดใหม่ แต่ก่อนตาย ขอให้ได้ลาลาลา เอาผู้เฒ่า คนดีไป เก็บเอาไว้พิจารณา อย่าหาว่าเฒ่า บ่จริงใจ เอ็นดูไว้สักคนเถิดนา อย่างน้อยค่าเทอมค่าหอ บ่ต้องไปวิ่งหา โปรดเมตตา มารักคนหัวใจดี โปรดเมตตา มารักกับผู้บ่าวเฒ่า